เริ่มโครงการแรกเมื่อเดือน กันยาปี 54 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีลูกค้าให้ความสนใจเข้ามาลงทุนกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เดือนนี้คือเดือนที่จบแล้วคืนเงินรอบแรกครบ 1 ปีนะครับ ก็ได้ คอมเมนต์จากลูกค้ามาบ้างนะครับ บางท่านก็บอกว่า ถูกใจนะครับ ก็ได้ตรงตามเป้าก็ บางท่านก็บอกว่าขอเยอะกว่านี้อีกได้ไหม นะคือท่านที่บอกว่าถูกใจแล้วขอเยอะก็คือท่านที่ลงเมนูแรก แล้วมันไม่ติดลบแล้วก็ผลตอบแทนก็ได้ประมาณ 5 นิดๆนะครับเมื่อปีที่แล้ว บางท่านบอกว่า มี 3 เมนูน้อยไป คุณหันษาเพิ่มเมนูที่ 4 ขอเล่นหุ้นเต็มร้อย ทีนี้ถ้าเล่นหุ้นเต็มร้อยเนี่ยผมจะเรียนว่าอย่าตั้งแบบนี้ท่านไปลงในกองที่เมื่อกี้เราเห็น บัวแก้วบัวทศพลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนั้นน่าจะ สะดวกสำหรับท่านแล้วเข้าออกได้ ยกเว้นแต่ท่านไม่ถนัดจริงๆนะฮะก็คุยกันเป็น รายๆไปนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอเคไม่ผิดหวังนะครับ แต่ว่าก็ยังชอบเมนูต่ำสุดไว้ก่อน คือพวกเราก็เถียงกันเองว่าเอ๊ะควรจะมีดีไซน์ต่ำกว่านี้ไหม หรือดีไซน์สูงกว่านี้ไหมนะครับ จากเสียงของลูกค้าเป็นเฉลี่ยแล้ว เมนูความเสี่ยงต่ำเบอร์1เนี่ยควรจะเอาไว้ก็คือว่า ฟลอร์ที่0นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไปประมาณ4กว่าๆถึง 5% อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ลูกค้า feedback กลับมาจากการลงทุนในบัววรุณ
นิดนึงนะคะ downside สำหรับกองแรกเนี่ยคือศูนย์
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว in case ว่าตราสารหนี้ที่เราลงไปใน DFIG เนี่ย เกิดที่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามที่ไหนที่เกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย อันนี้บลจ ประกันด้วยป่ะคะ เพราะว่า downside เป็นศูนย์
ไม่มีประกันค่ะเรียนให้ทราบไม่มีบลจ.
ไม่ใช่ไหมคะ
ไหนประกันได้เลยสักอย่างค่ะ
เพราะฉะนั้น downside นี่ก็คือการคาดการณ์ว่าศูนย์แต่ไม่ได้แปลว่ามัน protect 100%
ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีวันเจ๊ง
นะคะ
คำง่ายๆค่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันไปลงทุนในต่างประเทศเกิดต่างประเทศมีปัญหาเราก็อาจจะตามสัดส่วน
ทีนี้ ค่ะ เราโดน
เป็น
นั้นโอ
ไปด้วยค่ะเราโดนไป
ไปได้เป็นไปได้
เคค่ะขอบคุณ
ด้วยแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเรากองทุนของบัวหลวงจะโดนนะคะที่อื่นไปก่อน โปรดสังเกตเพราะอะไรเพราะตรากองทุนตราสารหนี้ที่เราออกในเทรนเนอร์เช่น6เดือนเหมือนกันเนี่ยผลตอบแทนเราจะต่ำกว่าที่อื่น
ค่ะ
นะคะและที่ให้ต่ำกว่าที่อื่นเพราะว่าเราอยากหัวถึงหมอนนอนหลับสบาย ไม่ใช่พอลงไปแล้ว ผู้จัดการกองทุนมาเฮ้ยไอ้ที่ลงเนี่ยมันจะเป็นไรไหมในต่างประเทศนะอันนี้คือขอเน้นนะคะหนึ่งไม่มีประกันสองโอกาสสูญเสียมีได้นะคะมันไม่แน่อยู่ดีๆเกิดเขาเกิดลบกันขึ้นมานะคะแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าผลโอกาสผลตอบแทนเป็นศูนย์นี่เนื่องจากเราทำไว้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรปกติผิดปกติขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมีการคัดลอสยังไงได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้บอกว่ากันได้ 100% นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็กลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกๆที่ เรานำเสนอ Product ตัวนี้เป็นลูกค้าสำคัญมากๆของแบงก์กรุงเทพนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปให้ท่านลงทุนเนี่ย ก็เราต้องคุยกันเหมือนที่เมื่อกี้ผมไล่ให้ดูว่าคุยกับลูกค้าเรื่องของระยะเวลาการลงทุนความเสี่ยงผลตอบแทน ส่วนตัวการออกแบบแล้วก็ผลตอบแทนคาดการณ์ในแต่ละเดือนมีทางเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับแต่หลักใหญ่ๆก็คือว่าไม่ค้ำประกันไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยอย่างที่คุณวรวรรณเล่าให้ฟัง ว่าถ้าถึงจังหวะหนึ่งมันมีเรื่องเลวร้ายระดับโลกผู้จัดการกองทุนมีหน้าที่บล็อก ไม่ให้ต่ำกว่านั้นก็คือ cut loss แล้วเก็บเงินของท่านไว้ นั้นไอ้วิธีการทำงานก็จะมองความเสี่ยงเป็นตัวแรก ก่อนที่จะไปหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น
บล็อกแล้วต้องขายออกด้วย
นะครับแนวคิดเป็นอย่างนี้
ไม่ถ้าบล็อกแล้วไม่มีสภาพคล่องไม่มีคนรับซื้อ
แล้วก็ผลตอบแทนที่ผ่านมา ก็บังเอิญต้องใช้คำว่า
เบี้ยหมด
ก็มีโชคด้วยนะครับผสมกับ
เป็นระบบ
กลยุทธ์การความคิดในการทำงานลงทุนนั้น ก็ถือว่า เป็น Product ที่มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งที่สนใจสินค้านี้ก็เลยขออนุญาตมาเรียนแนะนำให้ ทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็อยากเรียกมันว่าเพชรแท้ทางเลือกใหม่ นะครับบัววรุณ มาร้านเพชรแล้วก็ท่านที่สนใจนะครับนอกจากคุยผ่านท่านผู้การสาขา ตอนนี้เราเปิดเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะบางพื้นเชิญครับ
มันมี3โปรแกรมใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
สมมุติว่าเราลงโปรแกรม1ไปแล้ว5ล้านนะฮะ
ครับ
นี่ถ้าว่าลงโปรแกรม2จะต้องลง5ล้านหรือว่าลงไม่ถึงได้ หมายถึงส่วนที่จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ไม่ถึงก็ได้ครับแต่รวมทั้งหมดพอร์ตที่ท่านอยู่กับเราเนี่ยขั้นต่ำ5 ล้าน
ครับเฉพาะในพอร์ตนั้น5 ล้านนะฮะคือจะลงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นก็ได้
ครับ ครับ จริงๆอยากได้เยอะๆนะอาจารย์
<laughs> ก็อยากจะเพิ่มไม่รู้จะเพิ่มยังไงฮะ
เพิ่มได้ครับเพิ่มได้เดี๋ยวให้น้องสอนศักดิ์ไปดูให้
ครับครับ ครับ ครับครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นลูกค้ารุ่นต้นๆเลยแล้วก็ใช้บริการต่อเนื่องนะครับก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อรุ่น 1 รุ่น 2เนี่ยพอครบ ก็ท่านซื้อซ้ำนะครับแล้วก็ไปแนะนำญาติมิตรแต่ต้องเรียนตรงๆว่าเราไม่สามารถการันตีได้ 100% นะฮะก็ถ้าถึงวันนั้นท่านเจ๊งเนี่ยผมคงต้องยอมให้ท่านเอาปืนมายิง <laughs> คือการันตีไม่ได้ ก็แต่จริงๆก็ได้ด้วยวิธีการทำงานที่ผ่านมาก็เราก็ซักเขาเรียกซักฟอกกันภายในพอสมควรนะเพื่อความมั่นใจ ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าท่านสนใจก็ฝาก สินค้าตัวนี้ไว้นะครับท่านโทรได้ที่ บัวรุณ call center ในแฟ้มจะมีเบอร์โทรให้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับบัวหลวงก็เป็นมิตรแท้ต่อเส้นทางลงทุนให้เพชรไว้ เม็ดหนึ่งครับขอบคุณครับ ไม่แน่ใจว่ามีบางท่านอยากได้มุมมองการลงทุน จะถามอะไรก่อนนะครับเพราะพี่ตู่ยังอยู่
อยากถามคือถ้าสมมติว่าแบบคือพี่เนี่ยเป็นประเภทยังไงอะโลภอยากได้รับผลตอบแทนที่เยอะๆอะนะคะก็พร้อมที่จะลงทุนในตลาด
อาชนะ
ในตลาดทุนเนี่ย ทั้งหมดเลยสมมุตินะคะทีนี้มันมีอะไรไหมที่เหมือนกับว่าบัวหลวงเนี่ยมาดูแลเราเหมือนกับเป็นกองทุนส่วนบุคคลซึ่ง ดูการลงทุนเฉพาะในตลาดทุนอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะเหมือนกับเราแบ่งพอร์ตของเราเองแล้วเราจัด portfolio ของเราเองแล้วเราก็บอกว่าเราพร้อมที่จะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาลงทุนในตลาดทุนเนี่ยค่ะมีตรงไหนที่เป็นการดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยลักษณะเฉพาะรายการลงทุน
คือเฉพาะรายก็จะเป็นบริการกองทุนส่วนบุคคล
จะมีหลานแต่เราให้หลาน
นะคะ ซึ่งต้องเรียนว่าเงินของท่านส่วนที่เอามาลงในตัว หุ้นนะคะโดยเฉพาะหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงสูง
อ่าฮะ
สูงมากกว่าตราสารหนี้ด้วยเยอะแยะ ยกเว้นในเวลาที่ตราสารหนี้มันเจ๊งตัวใดตัวหนึ่งตรงนั้นตราสารหนี้เสี่ยงกว่าเพราะอะไรไหมฮะเพราะไปขายต่อหาคนซื้อไม่ได้เราเคยเจอช่วงต้มยำกุ้งกันทุกคนนะคะงั้นเนี่ยถ้าสมมติจะส่วนหนึ่งไปลงหุ้นต้องมั่นใจก่อนว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าขาดทุนต้องเข้าใจไม่ว่ากัน
ต้องยอมรับได้
นะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบในเศรษฐกิจและในหุ้นตัวนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เรามีทางด้านถ้าเป็นการดูแลการลงทุนซึ่งเหนือกว่าเป็นกองทุนรวมธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ต้องบริการของทางฝั่งพี่เล็กก็คือกองทุนส่วนบุคคล นะคะอันนั้นทำได้แต่ถ้าอย่างเงินของตัวเองทั่วๆไปตู่ก็ซื้อกองทุนรวม นะเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของตัวเองตอนนี้ ค่อนข้างอยู่ในความเสี่ยงมากยอมรับตรงๆคือไม่ต้องทำตาม ไม่อยากทำตามนะแต่ว่าเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้ ทุกเดือนเงินเดือนที่เหลือเนี่ยตอนนี้นะคะทำมา2 ปีกว่าแล้วครึ่งหนึ่งไปอยู่ในกองทุนหุ้นอีกครึ่งหนึ่งไปอยู่ในกองทุนทองคำ นะคะ เพราะเป็นคนที่โรคจิตไม่ชอบตราสารหนี้เลย นะคะไม่เคยมีกองทุนตราสารหนี้เลยด้วยตอนนี้ยกเว้นธนทวีเป็นสภาพคล่องนี่เรียนตามตรงแล้วก็เงินฝากแบงก์ก็มีเพียงเพื่อให้ minimum มันใน saving เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับใช่ไหมคะโดนปรับเงินแล้วเราก็ใช้ลักษณะอย่างนี้แต่มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนเพราะถ้าตลาดหุ้นเป็นอะไรทองคำเป็นอะไรตายเลยใช่ไหมคะตายเลยแต่ว่าพอคำนวณดูแล้ว รับไหว เพราะไม่คิดว่า ไม่คืออย่างนี้คือคนจะก็จะหยุดว่าพอเกษียณใช่ไหมคะจะบอกว่าพอเกษียณแล้วเนี่ยหมดละต้องไปอยู่แต่ในตราสารหนี้หรือเงินฝาก แล้วคุณคิดว่าคุณจะตายเลยไหมตอนเกษียณน่ะ แล้วเวลามันยาวนานตั้งใจเลยค่ะอย่างน้อย80 ปี นะคะใครโชคร้ายคืออายุเกิน80นั่นถือว่าโชคร้ายเพราะอาจจะเหลือเพื่อนน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะระยะเวลาในการลงทุนและรับความเสี่ยงจะมีอยู่แต่สามารถจัดพอร์ตตรงนั้นได้ นะคะ จะฆ่าตัวตาย เงินหมด
เงินหมด
อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้า ถ้าตายแล้วยังใช้เงินไม่หมด เป็นเรื่องน่าสลด ถ้าใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตาย เดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
เลือกไม่ถูกเลยเอาไหนดี เลือกไม่ถูกเอาอย่างแรกก็อย่างหลังดี เอาเลือกขอมีความสุขกับปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ มีความสุขได้กับการลงทุนที่วันนี้นำมาเสนอนะฮะมีเรื่องของความรู้จากสถาบัน Student Center ต่อไปเรากำลังจะมีเรื่องของความสุข
อยากให้ brief ตลาดหุ้นหน่อยได้ไหมคะ
เรากำลังจะรู้ของตัวเองงาม นะครับ
ให้คุณวรวรรณ brief ตลาดหุ้นให้หน่อยว่ามุมมองเป็นยังไง
อ๋องั้นถ้าสะดวกเดี๋ยว
ได้ไหมคะ
มี
เนี่ย
ก็
เอาเป็น
ตอนนี้เลยก็ได้
ตรงนี้เลยก็ได้สั้นๆก็ได้แล้วกันนะครับ
สัก ไม่เกิน10 ไม่เกิน10 นาที จะถามว่าอะไรนะฮะ
ตลาดหุ้นนะคะจะเป็นยังไงลอง brief ให้หน่อย
ผันผวนค่ะ
รีบมากรีบมากเลยฮะ
ถ้าเราอ่านในหนังสือพิมพ์หรือบทวิเคราะห์ต่างๆหรือกระทั่งที่ออกทีวีกันทุกคนจะพูดต่อไปนี้ตลาดหุ้นจะมีความผันผวน ไม่ว่าต่อไปนี้แต่ตั้งแต่มันเริ่มเปิดตลาดแล้วมันก็ผันผวนคุณพูดอย่างนี้ยังไงคุณก็ถูกเพราะที่ส่วนใหญ่นี่นะคะ ปีนี้ปีหน้าจะเป็นอะไรที่คนคาดเดาเรื่องหุ้นเรื่องทองคำเรื่องตราสารหนี้เรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ย คนละเรื่องแบบคนละทิศคนละทางโดยสิ้นเชิง แบ่งเป็นสองค่ายนะคะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศด้วยเรื่องอัตราดอกเบี้ยก่อนเพราะมันมีผลต่อตลาดหุ้นเหมือนกันอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคุณว่าต่อไปมันจะลงหรือขึ้นเอาถึงปีหน้า
ลงก่อน
ลง
ช่วงนี้ลงก่อน
ลงเพราะอะไรคะ
ลงเพราะอะไรเศรษฐกิจโลกยังไม่ดี
อ่า
แล้วก็มีบางบลจ ขายแบบ ขายกองทุนแบบ2 ปีล่วงหน้านะ โดยที่คาดหวังเอาไอ้ตัว capital gain จากที่เวลา mark to market มัน drop เนี่ยมาเป็นตัวขายของกองทุนเขา แล้วเขาก็บอกว่าคาดหวังในอีก2 ปีข้างหน้าเขาจะได้ return จากตราสารหนี้ค่อนข้างสูง ในบลจนั้นเขาคาดหวังเลย ว่าคุณซื้อกองทุนเฉพาะตราสารหนี้อย่างเดียวเนี่ยคุณจะได้ return สูงกว่าตราสารหนี้ ที่มีอยู่
ก็คือตราสารหนี้ที่ไม่ได้ล็อกเวลา
ประมาณ ใช่ใช่เขาให้ซื้อประมาณอย่างนั้นมา
นะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็คาดหวังเขาก็บอกว่า ในอีกเนี่ยปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยแนวโน้มยังลงอยู่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าลง
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะมองมันจะขึ้นหรือมันจะลงต้องมองว่าทำไมมันจะลง ดอกเบี้ยจะลงก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจดูจะไม่ดีนะแต่เที่ยวนี้ดรประสานพูดคลุมเครือมากกนง.นี่แบบว่าเหมือนประเภทสองจิตสามใจเพราะลดดอกเบี้ยลง25 ตังค์แต่ด้านมาบอกว่าแต่ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยจะลงนะไม่ใช่ขาลงนะเอาแล้วลดทำไม <laughs> แล้วก็ยังบอกว่า domestic consumption เรายังดีอยู่การใช้จ่ายในประเทศอย่างนั้นอย่างนี้แต่ต้องลดลงเพราะเผื่อเอาไว้เผื่อมันจะเกิดเหตุ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นขาลงคือส่งเมสเสจที่สเปะสปะที่สุดไม่เคยเจออย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือเขามองเนี่ยคือเขาเห็นความเสี่ยง ของเศรษฐกิจโลกที่จะมากระทบ ซึ่งตรงเนี้ยพวกเนี้ยค่ายของเราเห็นอยู่แล้วเรื่องความเสี่ยงของโลกนะฮะ และอันที่สองก็คือ ทางแบงก์ชาติเองเขาได้รับมรดกอะไรนะกองทุนฟื้นฟู ใช่ไหมฮะที่มาช่วยอุ้มอะไรกันแต่ก่อนเนี้ยแล้วก็ขาดทุนเยอะแยะเขาได้รับมรดกรับเข้าไป กลายเป็นต้องบริหารให้ตรงนี้มีเงินไปจ่ายดอก การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ 25 ตังค์เขาประหยัดดอกไปได้ครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้คือ hidden agenda ซึ่งเขาไม่บอกใครแต่เราแอบรู้ เพราะมีสายสืบอยู่ในนั้นพอดีนะฮะแต่นี่ก็คือว่า แล้วตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร ปีหน้าเนี่ยนะฮะไม่ว่าคือจากตลาดโลกมาไม่ว่ามิตต์รอมนีย์หรือโอบามาจะได้เป็นประธานาธิบดีก็ตาม มันไม่เกี่ยวหรอก เพราะนักการเมืองก็อย่างเงี้ย จะเดโมแครตรีพับลิกันเดโมแครตรีพับลิกันประชาธิปัตย์เพื่อไทยประชาธิปัตย์ไทยรักไทยประชาธิปัตย์มันชื่อเยอะแยะเนี่ย ในที่สุดคือเราไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่หรอกนะฮะเพราะฉะนั้นในอเมริกาเรื่องของภาคการเมืองเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นที่ตื่นเต้นแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวเขาก็ยังใช้นโยบายเป็นหนี้เยอะๆเหมือนเดิม นะคะ ผลกระทบในปีหน้าจาก fiscal cliff ก็คือเรื่องภาษีที่เคยลดให้ในอเมริกา พอต้นปีจะเลิกลดแล้ว และต้องประหยัดเงิน ยุโรปก็ยังมีปัญหาอยู่ ยุโรปที่บอกว่าจะรวมได้จะอะไรได้ จะออกมาประกาศยังไงเนี่ย คืออย่าไปเชื่อมากเพ้อฝัน เรานึกถึงภาพตัวเรา อยู่ดีๆ บอกว่าเขมรเวียดนาม ไทย ลาว ยวน พม่า มาเล สิงคโปร์ มารวมกัน มีธนาคารกลางอันนึง แล้วก็ตรงนั้นสามารถควบคุมงบประมาณของแต่ละที่ได้ มีใครยอมไหมคะ ความรู้สึกเหมือนกัน แล้วยุโรปตีกันมากกว่าเราอีกในสมัยก่อน แล้วประวัติศาสตร์พวกนี้มันพูดเป็นเหมือนรวมได้ แต่จริงๆแล้วรวมไม่ได้ แต่ถ้ารวมไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น คือกรีซเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะต้องออกนะฮะ ต้องออก แต่ตอนนี้เขารอให้แต่ละประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า ring fencing สร้างแนวกันไฟไว้ก่อน ว่าถ้ากรีซเป็นอะไรไปเนี่ยเขากระทบทุกคนแหละ แต่ว่ากระทบแล้วแบบยังอยู่ได้ ต่อพอใครที่สร้างเสร็จก็จะเอามาให้ข่าวเลย ไปก็ไปดินะรำคาญพวกนี้ขี้เกียจนักมาเอาแต่เงินไปมาอะไรไป ไอ้ใครคนที่ยังได้เนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อยูโรอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็คือความเป็นไปของโลก ตลาดหุ้นบ้านเรานะคะกับเศรษฐกิจบ้านเราจะได้รับผลกระทบไหม ได้แน่นอน ที่ตู่เคยพูดบ่อยๆ คือเหมือนเอาก้อนหินเนี่ยทิ้งลงไปในน้ำในสระน้ำ ตรงกลางปึ้งเนี่ยมันจะหนักที่สุด นั่นก็คือยุโรปอเมริกา แต่วงที่มันกระจายไปรอบๆเนี่ยก็คือพวกบราซิล ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ มาจนถึงจีน ถึงไทย ถึงอาเซียนเนี่ยค่ะ เราจะอยู่รอบนอกสุด เรากระทบอาเซียนกระทบแต่ไม่ได้มากเหมือนอย่างคนอื่น นะคะความรู้สึกอย่างเดี๋ยวพอ เนี่ย ประกาศ export ไตรมาส 3 ที่เขาจะประกาศเร็วๆเนี่ยก็จะติดลบอีกค่ะเราอาจจะลบจนเอาเราอาจจะรู้สึกช็อก แต่มันขายไม่ออกจริงๆนะคะเพราะว่ากำลังซื้อของเราที่เคยส่งออกมันซื้อไม่ได้และจะหาที่ไหนมาทดแทนได้ขนาดนั้น ก็คือการ domestic consumption บางท่านอาจจะไม่ชอบนโยบายพรรครัฐบาลตอนนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งที่เขาออกมานะทำให้คนมีเงินสะพัดในการใช้จ่าย มันช่วยการบริโภคในประเทศมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเรายังเหมือนประคองเครื่องไม่ให้มันหยุด นะคะเพราะมันเพิ่งหลุดมาจากเรื่องของน้ำท่วมด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องกินต้องใช้ภายในประเทศให้ได้แล้วก็ต้องระวังการก่อนหนี้ในอนาคตนะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นจะสะเทือนไหม ก็คงบ้างอะนะฮะแต่ว่าหลายๆค่ายก็มองในเชิงบวกมากกว่า หลายๆคนก็ออกมาบอกว่าไป 1,300 ปีนี้มาเปลี่ยนแล้วเป็น 1,400 ปีหน้าเป็น 1,500 พอคนมาถามเราก็จะบอกโอ้ 20,000 ผมก็บอกอ่ะจริงเหรอบอกสาบานเลยว่าพูดจริงตลาดหุ้นไทยดัชนีจะไปถึง 20,000 แต่ไม่รู้ชาติไหน คือเรื่องนี้นะคะเรื่องดัชนีเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก จะออกมาเป็นกูรูกันทั้งนั้นน่ะทำนายว่าดัชนีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนซื้อขายในตลาดหุ้นไทยถ้านับเป็นตัวบุคคลเอาสมมุติสัก 500,000 คน ดัชนีมันไม่ได้เกิดจากผลประกอบการจริงๆค่ะ อย่างบอกว่าหุ้นปูนออกมาผลประกอบการดีแล้วดัชนีมันจะขึ้นเท่านั้นไหมปูนขึ้นมา 10% ดัชนีตลาดหุ้นจะขึ้น 10% ไหมไม่ใช่เพราะอะไรก็เพราะว่า อย่างเนี้ยเราเป็นคนเล่นหุ้น ถูกต้องไปนั่งเดาไหมฮะว่าคน 600,000 คนเนี่ยเขาคิดยังไงกับข่าวนี้แล้วมันจะเป็นไปได้หรือเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น การลงทุนระยะสั้นถ้ามองตลาดหุ้นมีความเสี่ยงเสมอเพราะว่าขึ้นกับอารมณ์คนผู้เล่นซึ่งไม่มีใครคาดเดาได้ถูกค่ะโดยส่วนใหญ่จะไม่ถูก แต่ถ้าลงทุนระยะยาวแล้วเนี่ยของที่มันดีอยู่ถึงลงทุนมันจะมีผลกระทบจากอารมณ์คนแต่เราถือไปกำไรบริษัทนั้น มีปันผลให้กับตัวหุ้นที่เราถือไม่ว่าจะถือเองโดยตรงหรือถือผ่านกองทุนตัวนั้นเป็นผู้ชนะในระยะยาวนั้นการลงทุนในหุ้นที่ดีคือไม่ใช่การเล่นหุ้น มันคือการลงทุน นะคะระยะสั้นมีความเสี่ยงไม่รู้มันจะขึ้นมันจะลงแล้วก็การวิเคราะห์เนี่ยตอนนี้คนมองส่วนใหญ่ก็คือ8ใน10บอกตลาดหุ้นไทยปีหน้าขึ้น และมีความเชื่อมั่นบอกขึ้นกระฉูดอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่ารู้สึกไง ไม่รู้จริงๆเพราะว่าหุ้นที่เราเลือกเราไม่ได้มองว่าให้มันขึ้นปีหน้าเรามองว่าเราจะซื้อของดีอยู่ในมือเหมือนอย่างเราบอกว่า สายการบินต่างๆ ที่มันจะเริ่มมีการเดินทางเรื่องอาเซียนกันเยอะ นะคะ คนเดี๋ยวนี้พวกเราเดินทางอย่างเราจะไปเชียงราย เราไม่จำเป็นต้องขับรถไปใช่ไหมคะ เราสามารถไปเรือบินได้ในราคาที่ถูกขึ้น ถ้าเทียบกับแต่ก่อน ต่างประเทศมาติดต่อเราเยอะไหม วันๆนี่มีแขกต่างประเทศมาเยอะค่ะ พวกที่เราชอบลงทุน เพราะฉะนั้นก็มีผลต่อการบิน และเสร็จแล้วสิ่งที่เรามองคืออะไร สายการบินก็ต้องเป็น low cost นะ คือเรามองอาเซียนด้วยการบิน low cost อย่างไทยอินเตอร์เนี่ยไม่ซื้อยังอีกนานกว่าจะ
ECR ECR
ฮะ
ECR
แกซื้อสิฉันไม่ซื้อหรอก แต่ตัวหนึ่งที่มันดีก็คืออะไรไหมคะ สนามบิน รับทรัพย์เต็มๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามองแบบนี้หรือว่าการบริโภคอย่างหุ้น CP หุ้นอะไรเดี๋ยว CPO หุ้น 7-Eleven ซาลาเปาสักลูกไหมครับ เราลงทุนมานานแล้ว เก็บสะสมมาเรื่อยๆ เบอร์รี่ยูเกอร์อยู่ในพอร์ตเรามาสัก2 ปีได้แล้ว นั่นคือเราเก็บเมื่อ 2 ปีนั้น เรามองว่าเทรนด์นี้มันมาในการบริโภค และนี่ก็คือที่ได้บวก 50% 40% หรือย้อนหลัง 3 ปีอะไรได้เท่าไหร่เนี่ย ก็เพราะแนวคิดแบบนี้ แต่ในระหว่างทางมีบางปีเราไม่ได้ที่ 1 หรอก ที่เกือบจะโหลด้วยมีอยู่ปีหนึ่ง เพราะปีนั้นเราปรับ เพราะว่าแนวคิดเรามองเพื่อข้างหน้าเป็นแบบนี้ นั้นลูกค้าที่ไม่อดทน นะฮะ ตื่นเต้นรายวัน นะฮะ หรือรายปีเห็นวิปีก็กระโดดไปกระโดดมาแล้วบอกเราเสียดายแทนเขาอ่ะ พอเขาไปอย่างตอนนี้จะกลับเข้ามา อุ้ยตายแล้วบวก 40% 50% เข้ามา มาสิพลิกเลยแก มาเลยนะ คุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย นั่นคือ ต้องมองและเชื่อใจกันว่า ไม่ใช่เชื่อใจบอก ต้องมองและเข้าใจว่าเราทำอะไร เราคิดอย่างไร แล้วถ้าคิดเชื่อในสิ่งที่เราคิดนะฮะ ก็เดินไปด้วยกัน แต่ถ้าสมมติไม่เชื่อ เราไม่ได้บอกว่าเราคิดถูกเสมอ และไม่มีใครการันตีได้ว่าผลประกอบการลงทุนแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ได้เชื่อในแนวนี้ก็ต้องไปฟังแนวของที่อื่นว่าพอใจไหม หรือไม่เอาแล้วไม่คบใครเลยก็ได้ ฝากเงินอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนั่นคือเงินของเรา นะคะ นี่ก็คือมุมมองต่อตลาดหุ้นระยะสั้นมีความเสี่ยง ต่อให้ค่ายไหนพูดยังไงก็ตามเนี่ย โอกาส ความเสี่ยงมันยังมีอยู่ อย่าตกอกตกใจ ถ้าชอบหุ้นแบ่งเงินบางส่วนได้ค่ะ แล้วก็ยังไงก็เน้นลงทุนระยะยาวดีกว่า เพราะผลตอบแทนมันดีกว่าเยอะนะคะ
พี่ตู่กะจะให้ลงทุนแบ่งการลงทุนเข้าสักกี่ครั้ง คือว่าเราก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนหุ้นซื้อได้ซื้อไม่ได้ สมมติว่าเซ็ต1,300เนี่ยพี่ตุ๋ยว่าสมมติว่าเรามีเงินสัก10 ล้านเนี่ยเซ็ต1,300เราจะซื้อสักกี่เปอร์เซ็นต์
ปัญหามันของคนรวยก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างปัญหาตัวตู่เองอ่ะตู่ไม่มีปัญหาเพราะอะไรไหมเป็นคนรับเงินเดือน พอพี่ตู่รับเงินเดือนเงี้ย
ซื้อทุกเดือน
ทุกเดือนมาใช่ไหมก็ซื้อมาทุกเดือนน่ะไม่เคยสนใจราคา
ไม่ต้องซื้อเยอะค่อยๆซื้อ
เออค่อยๆซื้อแต่พอคนรวยเนี่ยโอ้โหเงินแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
ใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้าเยอะๆมันลงมันก็หวาดเสียว
เนาะ
อ่ากุ้มใจ
แบ่ง
ก็อย่าเข้าเยอะค่อยๆเข้า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะงบดีอยู่ 20 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบ่งค่ะแบ่งอย่างนี้คือมันไม่มีสูตรตายตัวว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะในทรัพย์สินต่างๆนะคะเราแบ่งทรัพย์สินเป็นสี่หมวดหลัก อันที่หนึ่งคือหุ้นอันที่สองคือเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้อันที่สามคือพวกอสังหาริมทรัพย์อันที่สี่ก็คือพวกทองคำนี่เบสิก
คือแบ่งแล้วถ้าว่าเราแบ่งแล้วเราเอาเงินเนี่ยจำนวนเนี่ยจะไปซื้อบัวแก้วเนี่ยเอ้ยเราจะเข้าบัวแก้ว100%ที่1,300หรือว่าเอ้ยแบ่งเป็นสองส่วนหรือสามส่วนหรือว่าห้าส่วน
อ่า ค่ะ
ประมาณนั้นเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเซ็ตพัน
แบบจะทยอยเข้าหรือจะตูมทีเดียวนะดัชนีเท่าไหร่ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นเพราะว่าเอ๊ะเซ็ต 1,300 มัน peak แล้วยังมัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
peak แล้วยังมันจะลงมา1,200 ใหม่ไหม
มัน คือมันถามมันต้องบอกว่าพีคอะเมื่อไหร่ล่ะภายในสัปดาห์หนึ่งภายในเดือน3 เดือน1 ปี5 ปี3 ปีมันไม่รู้นะฮะ
อ่ะสมมติว่า สิ้นปีนี้ภายในเดือน 12นี้สมมติว่าภายในธันวานี้
เดี๋ยวถ้าตู่บอกว่าซื้อได้แล้วแล้วพอพรุ่งนี้มันลงนี่โทรมาด่าเลยเหรอเนี่ย
สมมติว่าภายในธันวานี้พี่ตู่ว่าตอนนี้1,300อย่าเพิ่งเข้าเลยรอก่อนเดี๋ยวมันอาจจะพฤศจิมันอาจจะตึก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 ลงไหมอาจจะมา1,200กว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่พี่ตู่มอง
อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าตู่ไม่กล้าตอบเลยแบบนี้เพราะตู่ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆค่ะ
ว่าค่ะแล้วหมายความว่าการลงไงฮะหมายว่าเปอร์เซ็นต์การลงควรจะแบ่งพอร์ตสักสามครั้ง ทยอยเข้าปีเดือนละครั้งจนถึง10 11 12สามครั้ง
เงิน QE 3เนี่ยมันจะมาไทยบ้างแหละนะฮะที่มันจะเข้ามาก็ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นแต่ผลมันจะน้อยกว่า
ค่ะ จะ ประมาณเดือนไหน QE 3
QE 1 QE 2
ค่ะเขาจะเข้ามาไทยตอนนี้เริ่มเข้ามาหมดแล้ว
เริ่มเข้ามาแล้วค่ะทยอยเข้ามาแต่ผลมันอืด
คนมันอื่น
ผลมันอืด
แล้วที่เมื่อกี้พี่ตู่บอกว่าอเมริกาจะมีไอตัว export ประกาศออกมามันจะไม่ดีตัวนั้นจะออกมาเดือนอะไรคะ
ไม่ใช่อเมริกาค่ะคือของไทยเองค่ะของไทยเอง
ประเทศไหน ของไทยเองอ๋อ export ไทยไม่ดี
ค่ะ
ถ้าไทย export ไม่ดีมีผลกับตลาดหุ้นไหมคะ
Export มีค่ะมีความรู้สึกไง
ก็จะทำให้ตลาดหุ้นอาจจะหวั่นไหว
ใช่ค่ะแต่อีกไม่กี่วันนี้ก็
ตัวเลขนั้นประกาศ เมื่อไหร่คะตัวเลขนั้น
อีกวันสองเนี่ยภายในอีกไม่กี่วันเรื่องนี้จะออกมาก่อน Export ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไทยแล้วรอบนี้น่าจะออกมาแบบกระฉูดเลยค่ะ
ดีใช่ไหมคะ
ดีมาก
ใช่ก็นั่นดิตัวนี้ก็จะต้องดีหุ้นก็ต้องวิ่งและไอ้ตัว export
ก็ถ้าคนฟังแล้วอุ้ยดีดีดีน่าซื้อเข้าไปซื้อมันก็ขึ้นแต่ถ้าอุ้ยดีดีดีขายเลย
อ๋อ <laughs> เพราะดักไว้แล้ว
มันไม่รู้ว่าตุตอบไม่ได้ว่าใครจะรู้สึกยังไงไงฮะงั้นคนหนึ่งก็อาจจะเฮ้ยพอแล้วมันประกาศออกมา
โอเคโอเคเพราะดักไว้แล้ว
sell on fact ขายเลย เอา กำไรไว้ก่อน
Sell on fact Sell on fact นี่ออกวันที่20ไม่ใช่ออก20ตุลาไปแล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะคือ
ภายใน 20
มันทำได้หลายช่วง sell on fact หมายถึงขายเมื่อความจริงมันเปิดเผยออกมา
คือตลาด listed company เนี่ยจะต้องประกาศผลการดำเนินงานทุก quarter ภายในวันที่20ของเดือนถัด quarter ถัดไปหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะต้องขอประทานโทษจำไม่ได้ แต่มันจะมีที่ประกาศทยอยกันออกมาอีก แต่อย่างผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐที่ประกาศมา 2-3 วันมานี้เน่าไปเลย
ของเรา
ดูปองกำไรลดเกือบ 100%
ของเราดี
แล้วดันบอกมาว่าเพราะโดยเฉพาะผลกระทบจากการขายในภูมิภาคเอเชีย อ่ะอย่างเงี้ยเราฟังแล้วเฮ้ย เป็นไงถอยออกก่อนดีกว่าอย่างบางคนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรของเราเงินยังเข้า มันเดายาก
แล้วตัวเลข export ของเราที่ว่าไม่ดีนี่จะประกาศประมาณพฤศจิกาหรือประมาณเมื่อไหร่
ไม่น่าจะได้เดือนนี้นะคะ
เดือนนี้เอง
น่าจะเดือนนี้
Export ประกาศทุกเดือนฮะ
อ๋อทุกเดือนอยู่
แล้วก็เริ่มถดถอย
ไอ้ตัวเลขที่
แล้ว
มาตั้งแต่ประมาณไตรมาส
ไม่ดีจะเริ่ม
2เป็นต้นมาเริ่มถดถอย
ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะกระทบ
ค่ะเชิญก่อนค่ะ
ค่ะอันนั้นก็คือนี่คือ fact นะคะถูกให้ fact เลยถูกจะไม่มาบอกว่าซื้อไปเหอะเดือนนี้มันขึ้นแน่ คือไอ้คนพูดอย่างนี้ถูกบอกจะเป็นคนที่ใจร้ายกับลูกค้าที่สุดเพราะคุณไม่ให้ fact เขา
ค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อ
แล้วไปบอกให้เขาซื้อแล้วคุณเป็นเทวดาเหรอที่จะรู้อ่ะ ใช่ไหมคะคือไม่มีใครรู้จริงๆ
ใจแล้วค่ะ จะค่อยๆซื้อแล้วกัน
เพราะนั้นเนี่ยอย่าง asset allocation ที่ว่าควรจะอยู่ในอะไรเท่าไหร่ มันแล้วแต่แต่ละคน แต่สูตรของลุงมาร์คฟาเบอร์ขวัญใจถึงนะคะคุณลุงมาร์คฟาเบอร์เนี่ยเขาบอกอย่างละ 25% แล้วกันไม่ต้องคิดมาก
กองทุนทองคำที่พี่ตู่ซื้อนี่ไม่ใช่บีเชใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะ
เป็นกองทุนทองคำของบลจ
SPDR ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่า
คือเพราะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราเองเนี่ย เราบริหารเองไม่ได้
ถ้าซื้อสัดส่วน1 ต่อ 1เนี่ยนะคะมันจะ protect ความเสี่ยงของกันและกันได้ไหมคะ เพราะว่าหุ้นกับทองคำมันมักจะไปคนละทางกันใช่ไหมคะ
ไม่แน่ไม่แน่ไปทางเดียวก็มีอย่างเมื่อวานตกรวดหมดเลยค่ะ
ไม่แน่เหรอคะ นึกว่าซื้อเพื่อ protect ว่าหุ้นขึ้นทองคำลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือ4 asset ดีกว่าที่มองค่ะ
โอเคค่ะ
4 asset มีใครจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นอันนั้นแล้วแต่ นะคะอย่างบางอื่น asset ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับทองคำเนี่ยมันก็เป็นพวก commodity ด้วยกันได้ไม่จะเป็นอย่างเงี้ยเพชรเพิร์ดหรืออะไรก็ได้ค่ะอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้หมด
นึกว่าซื้อสองตัวนี้เพื่อ balance ความเสี่ยง
เป็นสาเหตุหนึ่งแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปอย่างช่วงที่เราผ่านมา 8 เดือนเนี่ย ก็มีคำว่า risk on กับ risk off risk R I S K แล้วก็ on ก็คือ อ้าวเปิดใจรับความเสี่ยงกันหมดแล้วนะฮะช่วงนั้นพอมีข่าวดีดีคนบอก risk on โอ้โหเอากันใหญ่เลยวิ่งไปซื้อหุ้นซื้อทองเลยอะไรไปทางเดียวกันค่ะ แล้วพอมาเอ้วันนี้มาริโอดรากี้ ประธานสหภาพ ประธานธนาคารกลางยุโรปบอกว่า ผลการตกลงเนี่ยยังไม่เป็นที่ได้ผล เอามาแค่เนี้ย ขึ้นป้ายใหม่ risk off ถอยถอยถอยก็ขายกันหมดทั้งหุ้นทั้งทองคำก็รูดลงมา ในขณะที่บางครั้งไปคนละทาง เพราะนั้นลุงมาร์คฟาเบอร์ซึ่งเขาเป็นกูรูกับพวกเราเยอะ เก่งกว่าตูเยอะนะฮะเขาก็บอกว่า ใครอยากจะคิดมาถามว่าให้ซื้อตอนไหน ซื้ออะไรตอนไหนเนี่ยเขาไม่สามารถบอกได้ เพราะไม่มีคนที่จะบอกได้อย่างถูกต้องทุกครั้งและอันตราย เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็ยังแบ่งมัน4พอร์ตเนี่ย 25% แต่แต่ละพอร์ตอย่างเช่นหุ้นจะเป็นหุ้นที่ประเทศไหน เท่าไหร่ในช่วงไหน หรือเป็นหุ้นตัวไหน อันนั้นแล้วแต่ก็จัดกันตามนั้นได้ นะคะนี่ก็คือแนวคิดค่ะต้องขอโทษด้วยที่ตอบไม่ได้เลยซื้อเมื่อไหร่
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถามคุณวรวรรณนะคะคือถ้าดูจาก
ค่ะ ค่ะ
situation ในปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะปัญหาหนี้ในยุโรปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ข่าวดีเดี๋ยววันนี้ข่าวร้ายอเมริกาก็ไม่รู้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่อนข้างมีความผันผวนแล้วก็เดี๋ยวก็มาจีนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
hard landing soft landing ทีนี้เมื่อหันมาดูในบ้านเราเนี่ยถ้าดูถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวก็มีอะไรดอกเบี้ยขึ้นตอนนี้ดอกเบี้ยลงเนี่ยถ้ามองถึง
อือฮึ ค่ะ
situation ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยในความคิดของคุณวรวรรณเนี่ยคิดว่า sector ไหนที่ยังคงมีความสนใจที่จะน่าลงทุนเป็นพิเศษพอดีดิฉันดูกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็เลยอยากจะเหมือนกับแชร์ไอเดียนะคะก่อนที่ลูกน้องของคุณวรวรรณจะไป
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
present <laughs> วันศุกร์นี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขาอาจจะ present คนละแบบกับที่เป็นนะคะ
ค่ะเลยต้องถาม
sector ที่น่าจะไปได้อย่างเกี่ยวกับพวกของ banking ยังไปได้อยู่ นะคะแล้วก็ communication ถึงเราหลายคนอาจจะรำคาญเรื่อง 3G จะมีไม่มีจะอะไรยังไง
3G
บางคนนะบอกกลับไปใช้สัญญาณควันไฟอย่างเดิมดีกว่าที่กูไป นะแต่ยังไงมันต้องไปค่ะต้องไปได้นะคะจะฟ้องร้องอะไรก็ค่อยว่ากันแล้วก็เกี่ยวกับ ขนส่ง transportation รวมถึงของเขาด้วย
AOT ด้วยค่ะอยู่จาก AOT
อย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตอย่าง อันนี้ไม่ได้บอกหวยหุ้นนะคะต้องเรียนตามตรงคือไม่รู้จะยกตัวอย่างไงก็อย่างเบอร์รี่ยูเกอร์เนี่ย ธุรกิจหลักเขามี3อย่างนะคะก็คือพวก bottling plant คือผลิตขวด นะคะขวดที่เป็นบรรจุเดิมเนี่ยเราฮิตไอ้พวกขวดพลาสติกกันแล้วใช่ไหมคะ PVC แต่ต่อไปตรงนี้จะไม่ใช้จะน้อยลงแล้วคนจะหาไอ้ขวดที่มันรีไซเคิลได้ นั้นเบอร์รี่ยูเกอร์มีตรงนี้เยอะแล้วก็กินในทั้งภูมิภาคเลย นี่คือสิ่งที่เราลงทุนในเบอร์รี่เรามองตรงนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น นะเราลงวันนี้เพื่ออนาคตอีกสัก 3-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอ้พวกที่เกี่ยวกับพยาบาลสถานพยาบาลและ healthcare นะคะแต่ราคาวันนี้แพงไม่แพงอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่หมายถึงตัวปัจจัยพื้นฐานมัน